วอเอไออูอีอา อีอา นี่ไงนกกระยาวใส่รับ
Thanks to some very obliging. เริ่มแบบกังวล
ช็อก ช็อกเห็นขี้ใส่แล้วเข้าไปช็อก
งงเลย
อึ้งมีอึ้ง มีทึ่ง เชื่อยังพิษมีทึ่ง ขี้ใส่รับ พี่ปู
หืม
ขี้ใส่รับ
มีขี้ด้วยเหรอ
ขี้ใส่รับ
เดี๋ยวต้องลองไปหาดูดิ
กบใส่รับมีไหม ในบ้านหลังเนี้ยมีกล้องประมาณ350ตัว อยู่ที่ว่าคุณจะจ้องแล้วไปเจอเมื่อไหร่ ตุ๊กตาในตู้ มีกล้องซ่อนอยู่เกือบทุกจุด อยู่ในตัวตุ๊กตา หาให้เจอสิคะ
ไม่กล้าหยิบเลยอ่ะ
เริ่ม เลย ในนี้มีสายลับอยู่พี่พีท เฮ้ยไม่ตั้งใจฟังผม ในนี้มีสายลับอยู่
เรื่องจริงใช่ไหม
ในนี้มีสายลับ โมเดลสายลับ
ยังไม่ต้องบอก
ยังไง เหลือเชื่อไหม
นั่นเหรอ
พีท
ฮะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
หากล้องไง ถ่ายรับไหม
คือหนูพูดไปเรื่อยหนูยกตัวอย่างเล่นๆจะเจอกี่โมง
หนูเป็นคนเดียวที่ผู้บริหารเขาเชื่อถือหนูอะ
คือแยกไม่ออกพูดจริงกับพูดเล่นหนูเชื่อแล้วรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะหนูกับพี่พีทบางทีชอบทะเลาะกันเรื่องอะไร หนูพูดเล่นเขาคิดจริงหนูเข้าใจวันนี้แหละว่า มันเกิดขึ้นจริง พี่พีท เหลือเชื่อนะ บางทีเราก็เหลือเชื่อไปนะ ถ้าเล่นตรงนี้มันจะพังค่ะพี่พีท
ใครพัง
ของ
เนี่ยเหรอ พังไงคะ
ต้องเล่นบนโต๊ะ
ต้องเล่นบนโต๊ะมา
ใช่หรือต้องมีผ้าป
เนี่ย
ลู
ปรู
มันก็ต้องเห็นตรงนี้ดิไม่งั้นก็ต้องเอาผ้ามาปูตรงนี้ ไม่ได้อีก
เรื่องแกล้งมา
เอางี้เล่นตรงนี้แหละเดี๋ยวเอาลงก่อน
บุ๋มต้องฉีกมันต้องฉีกพลาสติกเลย บุ๋มต้องฉีกบุ๋มเป็นเจ้าของ
พี่ทำเหมือนพี่ไม่เคยเล่นแบบนี้มันต้องเอานี้มาเอาต้องมีผ้าปูก่อน
ผ้าปูเนาะ
ไม่อยากเล่นเลยกลัวมันพัง เดี๋ยววันนี้เราจะทำกิจกรรมไปด้วยแล้วเราก็จะขายของไปด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนูจะบอกก่อนว่า วันนี้เรามากับปุยนุ่นเนาะเราจะปักตะกร้าตอนไหนอะคะพี่พีค่ะ
ขอตั้ง บล็อกนี้เสร็จก่อน แล้วเราจะปัดตะกร้าค่ะ บุ๋มเล่นเก่งไหม
พอตัว
พี่เก่งมากเลยนะ ตั้งแต่เล่นเกมไอ้ไม้ไม้ที่ดึงเนี่ยตั้งแต่เด็กมา เขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะ
จ้ารอดูก็วันนี้แหละ
ตลอด38 ปีที่ผ่านมา
ขี้โม้สุดๆ
เย่
มาตัว
มาแล้วทอยลูกเต๋าว่าใครได้เริ่มก่อน อ๋อเราต้องดึงออกตามลูกเต๋าเหรอ
Yes
โทษนะครับ
ปู
เขาไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
เฮ้ยโต๊ะมันสั่นน่ะ
ต้องวางบนนี้
โอ้ยต้องมาไว้ข้างบนด้วยเหรอ
Yes
ไม่ใช่เอาออกเหรอ
อ่ะ
เขาเอาออกไม่ใช่เหรอเจ๊
พี่พีชอยากให้มันเห็นทอยมันเดี๋ยวมันในนี่
เนี่ย
ไม่เขาต้องไว้ต่อ อย่าทอยให้มันเห็นนะ
นกฮูก
นกใส่ละ ขอไอ้น้ำหอม ขอหวานหวานหน่อย เฮ้ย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 โทษทีมันพุงใหญ่ มันกระแทกโต๊ะ อู้พระคุณเอ้ยมันเพิ่งเริ่มต้นครั้งแรกเนอะถ้าถึงขนาดนี้ก็ไม่ต้องรอแล้ววันนี้ไม่ต้องขายแล้วของเถิงนะ
เจ๊สั่นขนาดนี้
ปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไหมต่อเอาละ
ปู ตัวไม่มีอะไรทำเหรอ
ไม่มีครับ
เราจะได้เล่นกันแค่ไม่กี่ตาแล้วถ้าอย่างเงี้ย
มันต้องอย่างนี้แหละ มันจะมาค่อยๆไล่ทีละชั้นได้ยังไงเออ
ให้เป็นเรื่องของพี่บุ๋มแล้วกัน
แมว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 
บุ๋มค่อนข้างเซียนนะ จริง
ให้เรียกหนูว่าแก้มบุ๋มสายลับ เดี๋ยวหนูจะปักตะกร้านะแม่นะน้ำหอมวันนี้ราคาดีไหมคะพี่ปูค่ะ
ๆแมว เราเอาจากข้างบนต่อได้ใช่ไหม
ได้
อย่างนี้
ราคาที่ไม่เคยขายที่อื่น
เนอะ
ถ้าเป็นเพื่อนโดนหนูแล้วนะ
ถูกไหมคะ ขายแต่ไลฟ์
จริงมะเนี่ย
ของคุณแก้มบุ๋มเท่านั้น
อุ๊ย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 
พี่พีมัน แถวบนไปปะ
อุ๊ย
ไม่เรามีบทลงโทษอะไรอ่ะใครแพ้
มันมีแมวอยู่แค่นี้
เอา
ใครแพ้ต้องไปขึ้นบอลลูนค่ะ
อันนี้ไง
<laughs> ดิดมะกอกไง
ฮ่า
no
อุ้ย อ๋อ มันจะมีอันที่น้ำหนักไม่ได้ถูกทิ้งลงมา บุ๋มยา
คุณบังคับฉันไม่ได้
โอ้ย
ว้าย รบกวนแม่เท้าโต๊ะนะคะ
เล่นมือเดียวจ้าเขาเล่นมือเดียวจ้า
เออเป็นไง
หนูก็เล่นมือเดียวนะ
ทุกคน
จริงหนูก็เล่นมือเดียวพี่พีคนเดียวเลยนก
วิ
กระตัวกระแตแว่
ไม่มีใครเข้าข้างเขาเลย
ทุกคนใครจะเอาน้ำหอมหนูเชียร์นะเชียร์ชามนิ่ง
ปักแล้วยังปักหรือยัง เดี๋ยวจะอธิบายกลิ่นให้ฟังขอปักก่อนเลยนะ
บริช
มีตะกร้าเดียว
ปักให้
เดี๋ยวผมดึงให้
กระต่าย กระตุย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 กระตุ
โหกระต่ายง่ายเกิน
ไม่ต้องปักมันมีตะกร้าเดี๋ยวปักยาวเลย
ยกระตุยกระตุยกระตุ ยกระตุยกระตุย
ยังไงแม่
ตามพี่พีแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวอีกอัน
ไหนไหนลองบอกสิแม่ว่าใครจะเป็นคนแพ้
มา เราดึงตะกร้าปุยนุ่นมาแล้ว รอบนี้นะไม่ต้องกลัวปุยนุ่นกลายเป็น perfume นะ
เขาส่งให้พี่ยัง
กลิ่นหอมยาวนานพี่ปูขอ flash sale มาเลย
ได้ค่ะเอาเลยเหรอ
เอาเลย
ตาหนูเอ้ยเอาตาพี่พีท
คือ
แมว
เราไม่รอให้ลูกค้าซื้อราคาปกติเลยใช่ไหมคะเราให้ซื้อ flash sale อย่างเดียวเลยเนาะ
ใช่ทุกคนต้องได้
พูดตรงๆนะจากสภาพที่ลองจะหยิบแล้วอะอย่าบอกว่าตัวเองเก่งช่ำชองมันไม่ใช่อะ
ไม่การเล่นได้ช้าหรือเร็วอ่ะไม่ได้แปลว่าเราเก่ง
ไม่คือคุณเลือกจะหยิบอันอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ด้วยการบวกลบคูณหารมันไม่มีทางเลยที่คุณจะทำแบบนี้ได้คุณพีท
หรอหรอทำไมคะ
ตู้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  หมี จะวางอย่างนี้
สะดวกอย่างนี้
สะดวกแบบนี้
โหพี่พีทเขาได้แต่แมวเนาะ หนูว่ารอบนี้แหละ
เนี่ยเขาคิดยังไงเขาเอาอันนี้เว้ย มันเป็นไปไม่ได้ แพ้ทำอะไรพูดมา แพ้ทำอะไรพี่เขาใช้มือเดียว
ก็นี่ไงมือเดียวอยู่
ตรงนั้นเขาไม่มีใครเขาเล่นกันเล่นซ้ำ จริงๆเขาไม่ให้เล่นสามแถวบน สุดอะ ผมไม่เคยแพ้ใคร
แต่ตอนนี้พี่พีชจะสองมือแล้วนะคะ
38 ปีที่ผมเล่นมา
นี่แหละ
ทุกคนได้ยินนะคะ
เอาเดี๋ยวหนูเอาลังมารอก่อนนะคะ น่าจะหกมาทางนี้
ก็ถอดตัวนะคะ
ไม่ปัดตัว
พร้อมค่ะพี่พีทล่วงได้เลยค่ะ
ไม่
ตืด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 ตัว
บาปกรรมตกไปอยู่ที่หนูแล้วสินะ ก็ตุย
ขอให้ใครสักคนได้แมวเถอะจริงๆ
พี่บุ๋มหยุด
หมี
อุ๊ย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 
เขาเล่นแบบเซียนดูด้วยดีดออก
บุ๋มเก่งเลย
เพราะบุ๋มไม่เก่ง พี่ไม่เสร็จบุ๋มหรอก ใช่ไหมคะพี่ปู
ใช่ค่ะ
ก็บอกแม่สมาธิมันไม่มีอยู่จริง พี่พีท
แล้วทำไมพี่พีต้องใช้สองมืออ่ะเขาใช้แค่มือเดียวจริงๆนะ
พี่พี ท พี่พีท พี่พีท
บุ๋มเก็บไว้มือหนึ่งจับเขาไว้มือหนึ่ง
พี่พี ท
เดี๋ยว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 
พี่พี ท ดีดดีดดีดบอกให้ดีด
อ่าอ่า
ดีแล้วดีแล้ว
ดีด ดีด
ดีดมีดีด
ดีดบอกให้ดีด
ฮ่า
โอ้ย
เก่งไม่กลัวกลัวชานะเนี่ย
จริง โอ้โหเราจะเชื่อเลยกระตุย ตัวอย่าพึ่ง
เฮ้ย
ตัว
จริงมั้ยเนี่ย
จริงค่ะ
โอ้ย
กรรมมันมาถึงบุ๋มละอันนี้เอามาลองไว้ก่อนเผื่อมันกระเด็นโดน หมี
โอ้ยหมียังสบาย
ไม่สบายแล้วพี่ปูมันแน่นละ
มันแน่นแล้ว
นี่เป็นไงเป็นไง
ดูนะ ไม่ได้ละ
อ่ะ
บุ๋มเก่งอ่ะ บุ๋มเก่งอ่ะเนี่ย
ทราบค่ะ
กระต่าย
โอเอโอเอ
กระต่ายคืนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ระวังมันไม่เหลือแล้วนะ
โอ้ย ตัวเตรียมตัว
หนูเนี่ยแหละ ดูท่าแล้ว
ตัว พีทโอ้ยหยุดพีทเคยเล่นจริงปะเนี่ย พีท โหเลยอะเชื่อ
ข้างบนก็มีอ่ะ
เขาเลือกเอาสองข้างไว้ที่ตรงกลางมาเป็นรู
เอ้ย
มันไม่ได้แล้วจริงๆ
มันได้
ได้เหรอ
เอามา100เดี๋ยวทำให้
ไม่เอาไม่เอา
ว้าวว้าว ว้าวว้าว ไม่เอาเยอะนะแถวเนี้ย
อยากกินแมวโว้ย
ว้าวว้าว และปลาสายลับมาละ
อ่ะแม่ว่าใครจะแพ้คะ
พี่เพชรปลาสายลับพีทปัตตีนสายลับ
ใครแพ้โดนลุม นั่น
สะใจจริงๆ36 ปีแพ้คนแรกเว้ย